ที่ความเคลื่อนไหวบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้านฝั่งจังหวัดศรีสะเกษค่ะเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกที่ทางการไทยนั้นได้เปิดให้ประชาชนขึ้นไปท่องเที่ยวบริเวณผามออีแดง ล่าสุดนั้นจากกระแสตอบรับที่ได้รับจากประชาชนเป็นอย่างดีค่ะ ก็จะเปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปท่องเที่ยวได้ตลอดทุกวัน โดยมั่นใจว่าสถานการณ์ขณะนี้ปลอดภัยค่ะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตเปิดเผยว่าหลังจากเปิดเที่ยว เปิดให้นักท่องเที่ยวนั้นขึ้นไปชมผามออีแดง ได้หลังจากต้องปิดมานานร่วม ห้า เดือน จากเหตุปะทะกันระหว่างไทยและกัมพูชา หลังจากที่สถานการณ์คลี่คลายค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดศรีสะเกษกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนั้นได้ร่วมกับกองทัพภาคที่สองและจังหวัดศรีสะเกษประชุมหารือกัน โดยจะเปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นชมความงามของผามออีแดงได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการ ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ
ตอนนี้นี่สามารถเที่ยวชมได้ทุกวันนะฮะ ทั้งวันธรรมดาและก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์ ก็แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
หมายถึงว่าเปิดตลอดเลย เปิดตลอดเลยใช่ไหมครับท่าน
เปิดตลอดฮะ
ครับมี
ขึ้นมาเที่ยวชมได้ตลอด เพราะว่า ปัจจัยเสี่ยงเรื่องการปะทะกันของทหารเนี่ยมันหมดไปแล้วนะครับ
ครับทางฝ่ายทหารยืนยันเรื่องความปลอดภัยยังไงบ้างครับ
อ๋อก็มีเจ้าหน้าที่ประสานอยู่ตลอดในในทางปฏิบัติเนี่ยหน่วยทหารทั้งไทยกัมพูชาตามแนวชายแดนเขามีการประสานงาน มีประสานสัมพันธ์กันเป็นโดยตลอด ซึ่ง ไม่ไม่ได้มีประเด็นที่จะขัดแย้งอะไรกันปัจจุบัน
ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็แสดงความมั่นใจเรื่องของความปลอดภัยนะครับยืนยันว่าได้มีการประสานกับฝ่ายความมั่นคงโดยตลอดทางนี้ก็จะให้นักท่องเที่ยวสามารถที่จะเดินทางท่องเที่ยวได้ไปถึงบริเวณพลานหินเลยหน้าประตูเหล็กทางขึ้นปราสาทพระวิหารนะครับส่วนทางด้านทิศตะวันตกนั้นนักท่องเที่ยวสามารถที่จะไปเที่ยวชมที่บริเวณสระราวเพื่อที่จะชมทัศนียภาพของเขาพระวิหารได้อย่างครบถ้วน แล้วก็เลยฝากประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวไปเที่ยวชมความงดงามแล้วก็เสน่ห์ของทะเลป่าภูผาหมอกอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารได้ทุกวันนะครับ อย่างไรก็ตามครับพื้นที่โดยรอบอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนั้นตอนนี้ก็ยังคงมีทหารกองกำลังสุรนารีแล้วก็ทหารพรานนะครับที่ตรึงกำลังอยู่เพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวระหว่างการรอความชัดเจนจากรัฐบาลในเรื่องของนโยบายว่าจะมีการสั่งถอนทหารออกจากพื้นที่พิพาทตามมาตรการคุ้มครองชั่วคราวของศาลโลกหรือไม่ครับ